ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ทั้งห้องสามห้องหกและห้องแปดนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะอ่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การเขียนแผนภูมิรูปภาพ นะครั้งที่สามนะคะ ซึ่งครั้งที่สามก็จะมีความแตกต่าง จากครั้งก่อนๆนะคะ แตกต่างอย่างไรนักเรียนค่ะเรามาดูกันนะคะมาดูตัวอย่างนะคะว่ามันแตกต่างกันอย่างไรอ่ะนักเรียนดูนะ จงเขียนแผนภูมิรูปภาพแนวนอนแสดงจำนวนมังคุดที่ร้านแห่งหนึ่งขายได้ในห้าวันนะคะ ก็จะมีข้อมูลวันจันทร์ขายได้หนึ่งร้อยกิโลกรัม วันอังคารขายได้น้อยกว่าวันจันทร์สามสิบกิโลกรัม วันพุธขายได้ครึ่งหนึ่งของวันจันทร์ วันพฤหัสบดีขายได้มากกว่าวันพุธสิบกิโลกรัมและวันศุกร์ขายได้เท่ากับวันพฤหัสบดี เห็นไหมคะว่ามีความแตกต่างจริงๆนะคะ ต่างตรงข้อมูลยังไม่เป็นข้อมูลที่ จะสามารถนำไปเขียนแผนภูมิรูปภาพได้นะคะ นักเรียนจะต้องหาข้อมูลออกมาจากเงื่อนไขต่างๆนะคะเงื่อนไขน้อยกว่าเงื่อนไขครึ่งหนึ่งเงื่อนไขมากกว่าเงื่อนไขเท่ากับตรงนี้นะคะจะต้องหาออกมาซะก่อนว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะจึงจะสามารถ กำหนดให้เขียนข้อกำหนดให้แล้วก็นำไปเขียนแผนภูมิรูปภาพได้เอาละค่ะทีนี้เราก็จะมา ทำการ นะคะทำการวิเคราะห์นะวิเคราะห์ว่า ในแต่ละวันนั้น ขายจำนวนมังคุดได้เท่าไหร่นะคะวิเคราะห์จากเงื่อนไขที่ให้ไปนะ วันจันทร์บอกมาแล้วนะคะว่าวันจันทร์ขายได้หนึ่งร้อยกิโลกรัมนะวันจันทร์บอกแล้วนะคะไม่ต้องหาอะไรเพิ่มเติมนะคะ ส่วนวันอังคาร ขายได้น้อยกว่าวันจันทร์เจ็ดสิบกิโลกรัม จะหาอย่างไรนะ นักเรียนก็ต้องนำวันจันทร์นะคะวันจันทร์ก็คือหนึ่งร้อยนะนำวันจันทร์ มาลบด้วยสามสิบ ทำให้วันอังคารน้อยกว่าวันจันทร์คือต้องลบออกนะคะลบออกด้วย สามสิบตัวนี้นะก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบ กิโลกรัมนะคะมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบกิโลกรัมนะ ส่วนวันพุธ วันพุธครึ่งหนึ่งของวันจันทร์นะคะ วันพุธเป็นครึ่งหนึ่งของวันจันทร์ก็คือนักเรียนก็ต้องเอาวันจันทร์หนึ่งร้อยเนี่ยมาหารสองนะคะครึ่งหนึ่งก็คือหารสองก็จะได้เท่ากับห้าสิบกิโลกรัมนะคะวันพุธได้ห้าสิบกิโลกรัมนะ ส่วนวันพฤหัสบดีบอกว่าขายได้มากกว่าวันพุธนะคะวันพฤหัสบดีมากกว่าวันพุธสิบกิโลกรัมนักเรียนก็เอามาวันพุธมา ทำให้วันพฤหัสมากกว่าก็คือบวกบวกสิบกิโลกรัมนี้เข้าไปนะคะก็จะกลายเป็นหกสิบกิโลกรัมนะคะหกสิบกิโลกรัม และวันศุกร์สุดท้ายเลยนะคะขายได้เท่ากับวันพฤหัสบดีก็คือเท่ากับก็คือหกสิบกิโลกรัมนั่นเองนะคะ เรียบร้อยนะคะเราก็ได้ข้อมูลนะ ในแต่ละวันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาทำการ กำหนดให้นะคะเราก็มาทำการกำหนดให้ รูปมังคุดหนึ่งผลเนี่ยแทนมังคุดกี่กิโลกรัมนะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลของเรานะเด็กๆนะข้อมูลของเรานะคะ อ่ะเอาสีที่ต่าง มีหนึ่งร้อยมีเจ็ดสิบมีห้าสิบมีหกสิบแล้วก็มีหกสิบนะคะ ข้อมูลของเราเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างง่ายนะง่ายสำหรับการหาแม่สูตรคูณมาหารออกนะคะอันนี้เนี่ยคุณครูก็ใช้แม่สูตรคูณแม่อะไรเลยนะแม่สิบได้เลยนะคะง่ายมากเลยใช้สูตรคูณแม่สิบนะคะเราก็กำหนดให้มังคุดหนึ่งรูปแทนมังคุดสิบกิโลกรัมนั่นเองนะคะหนึ่งรูปแทนมังคุดสิบกิโลกรัมนะ อ่ะ ถัดมาค่ะถัดมาก็จะเป็นขั้นตอนของการเขียนแผนภูมิรูปภาพแล้วนะ อ่ะเราก็จะเริ่มจากชื่อแผนภูมิใช่ไหมคะเราก็จะเอาตรงนี้ไปเป็นชื่อแผนภูมิค่ะ นี่เอาตรงนี้นะคะจำนวนมังคุดที่ร้านแห่งหนึ่งขายได้ในห้าวันเราก็มาเขียนตรงนี้ค่ะ จำนวน มังคุด ที่ร้าน แห่งหนึ่ง ขายได้ ในห้าวันนะคะ อ่าเราก็จำแนกเป็นวันจันทร์นะจำแนกวันเป็นวันจันทร์ วันอังคารนะคะ วันพุธ วันพฤหัสบดีนะคะเขียนย่อก็ได้นะคะ อ่าแล้วก็วันศุกร์ นะคะ อ่าเรียบร้อยเราก็จำแนกเป็นห้าวันด้วยกันนะเสร็จแล้วทำอย่างไรเสร็จแล้วก็มากำหนดให้ค่ะ กำหนด ให้นะหนึ่งรูปมังคุดเนี่ยแทน อ่ามังคุด สิบ กิโลกรัมนะสิบกิโลกรัมอ่ะวันจันทร์จำได้ไหมวันจันทร์เท่าไหร่วันจันทร์ก็คือหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะคะดังนั้นหนึ่งร้อยกิโลกรัมก็จะ เอ่อ ใช้รูปมังคุดทั้งหมด สิบรูปนะหนึ่งร้อยหารสิบเท่ากับสิบใช้รูปมังคุดสิบรูปอ่ะดูซิครบไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอดีเลยสิบรูปพอดีเลยนะคะส่วนวันอังคารวันอังคาร อ่าน้อยกว่าวันจันทร์อยู่สามสิบกิโลกรัมก็คือเจ็ดสิบเราก็ตัดออก ตัดรูปมังคุดออกสามรูปนะคะวันพุธครึ่งหนึ่งของ ใช่ไหมวันพุธครึ่งหนึ่งของวันจันทร์วันพุธครึ่งหนึ่งของวันจันทร์ก็คือห้าสิบกิโลกรัม นะคะครึ่งของร้อยก็คือห้าสิบครึ่งของหนึ่งร้อยคือห้าสิบกิโลกรัมนะ ห้าสิบกิโลกรัมหารสิบก็จะได้ห้า รูปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะเราก็ตัดทิ้งไปห้านะคะวันพฤหัสมากกว่าวันพุธอยู่สิบกิโลกรัมก็จะเป็นหกสิบนะวันพุธมีห้าสิบวันพฤหัสก็จะเป็นหกสิบ หกสิบ หารสิบก็จะเป็นหกรูปหกรูปก็ตัดออกไปสี่รูปแบบนี้นะคะและวันศุกร์เท่ากับวันพฤหัสก็ หกรูปเช่นเดียวกันนะเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะการเขียนแผนภูมิรูปภาพ โดยข้อมูลที่ให้มานั้น อ่ะยังไม่เป็นข้อมูลที่สามารถนำมาเขียนแผนภูมิรูปภาพได้เลยจะต้องหา จำนวนตัวเลขออกมาก่อนว่า ในข้อมูลนั้นเป็นเท่าไหร่นะคะ มันจะมีเงื่อนไขบอกเรามีสถานการณ์บอกเราว่าอย่างไรบ้างนะนักเรียนก็ต้องวิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็ หาจำนวนตัวเลขออกมาให้ได้แล้วค่อยมาเขียนกำหนดให้แทนลงไปแล้วก็มาเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพนั่นเองนะอ่ะทีนี้นักเรียนค่ะ เราไปดูที่แบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ให้เราทำอะไรก็ให้เราเขียนแผนภูมิรูปภาพนะคะจากสถานการณ์ที่กำหนดสถานการณ์ที่กำหนดนี้คืออะไรนะคะก็คือ แก้วตาสอบถามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่เพื่อนๆชอบมากที่สุดได้แก่ทะเลน้ำตกภูเขาป่าทะเลสาบ โดยสอบถามเพื่อนทั้งหมดหนึ่งร้อยคนดังนี้นะคะหนึ่งร้อยคนเลยนะอ่ะ เริ่มจาก มีเพื่อนชอบเที่ยวทะเลสามสิบห้าคนอันนี้บอกมาแล้วนะคะว่าสามสิบห้าคนบอกมาแล้วนะคะไม่ต้องไม่ต้องอไปหาเพิ่มเติมจากไหนบอกมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาต่อมาข้อความต่อมานะคะบอกว่า มีเพื่อนนะชอบเที่ยวน้ำตก น้อยกว่าชอบเที่ยวทะเลนะชอบเที่ยวน้ำตกน้อยกว่าชอบเที่ยวทะเลกี่คนสิบคนนักเรียนก็เอาทะเลมานะคะแล้วลบด้วยสิบออกไปก็จะเท่ากับยี่สิบห้าคนนะคะชอบเที่ยวน้ำตก ยี่สิบห้าคนนะ นะคะถัดมาค่ะถัดมา มีเพื่อนชอบเที่ยวภูเขา ชอบเที่ยวภูเขา มากกว่าชอบเที่ยวน้ำตกห้าคนอ่ามากกว่านะเด็กๆนะมากกว่าก็ต้องบวกเข้าไปใช่ไหม ภูเขามากกว่าน้ำตกห้าคนนักเรียนก็เอาน้ำตกมาน้ำตกคือเท่าไหร่น้ำตกคือยี่สิบห้า ภูเขามากกว่าก็ต้องบวกห้าตรงนี้เข้าไปค่ะบวกห้าเข้าไปก็กลายเป็นสามสิบแบบนี้นะ นะเอาเอาน้ำตกนะคะมาบวกห้านะคะก็จะได้เป็นสามสิบนะคะจากนั้น เพื่อนชอบเที่ยวป่านะคะ รวมกับเพื่อนชอบเที่ยวภูเขาสี่สิบคนนะคะชอบเที่ยวป่ารวมกับภูเขาเนี่ยสี่สิบคนอ่าป่ากับภูเขารวมกันเป็นสี่สิบคน แต่เนื่องจากว่าภูเขาอะ ภูเขาอะมีสามสิบแล้วนะคะดังนั้นดังนั้นตรงนี้ตรงนี้นะคะเที่ยวป่า เที่ยวป่าก็เอานะคุณครูเขียนตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ เที่ยวป่าเพราะเราต้องหาเที่ยวป่าภูเขาเราได้แล้วเราก็ต้องหาเที่ยวป่าแต่บังเอิญว่าเที่ยวป่าเนี่ยมาติดเงื่อนไขว่าพอรวมกับเที่ยวภูเขาแล้วเป็นสี่สิบคนเดิมภูเขามีสามสิบใช่ไหม ก็เอาสี่สิบที่เป็นผลรวมเนี่ยนะคะสี่สิบที่เป็นผลรวมเนี่ยมาลบเที่ยวภูเขาออกไปก็จะเหลือเป็นสิบคนสิบคนนี้ก็จะเป็นเที่ยวป่านั่นเองนะคะ ไม่มีข้อมูลของเอ่อทะเลสาบเลยนะคะเพื่อนที่ชอบทะเลสาบมีไหมเอ่ย ยังไม่มั่นใจว่ามีไหมเรามาตรวจสอบกันก่อนดีกว่านะคะเรามาตรวจสอบนะคะว่าที่ชอบทะเลที่ชอบน้ำตกที่ชอบภูเขาและที่ชอบเที่ยวป่าเนี่ยรวมกันแล้วเป็นเท่าไหร่จะได้หักออกจากหนึ่งร้อยคนเนาะอ่ะเรามาบวกกันเลยนะคะ เอ๊ทะเลมีเท่าไหร่นะ สามสิบห้า บวกบวกบวกข้างบนสามสิบห้ารวมกับ น้ำตกยี่สิบห้าเป็นหกสิบแล้วนะคะหกสิบบวกภูเขาอีกสามสิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบบวกป่าอีกสิบเป็นหนึ่งร้อยอ้าวสรุปว่า ทั้งสี่แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยรวมเป็นหนึ่งร้อยคนแล้วดังนั้น ชอบทะเลสาบนะ ทะเลสาบจึงมีศูนย์คนนะคะทะเลสาบจึงมีศูนย์คนอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้จำนวน อ่า นักเรียนที่ชอบแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่ต่างๆออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะได้ออกมาแล้วนะคะ ถัดไปเราก็จะทำการเขียนกำหนดให้นักเรียนจะเห็นว่า ชอบเที่ยวทะเลมีสามสิบห้าคนชอบเที่ยวน้ำตกมียี่สิบห้าคนชอบเที่ยวภูเขามีสามสิบคนชอบเที่ยวป่ามีสิบคนและทะเลสาบมีศูนย์คนเนี่ย ถ้านักเรียน จะใช้สูตรคูณแม่ห้าในการหาร ข้อมูลชุดนี้ออกมานะคะก็จะหารได้ลงตัวพอดีเลยนะคะซึ่ง สามสิบห้าหารห้าก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะกี่รูปก็เป็นเจ็ดรูปเนาะเจ็ดรูปนะ ยี่สิบห้าหารห้าก็จะเป็นห้ารูป สามสิบหารห้าก็จะเป็นหกรูปสิบหารห้าก็จะเป็นสองรูปถามว่า กำหนดให้เป็นอย่างอื่นได้ไหมได้นะคะลองดูบางคนบอกอยากเอาสิบอะอยากหารด้วยสิบถ้ากำหนดให้เป็นสิบนักเรียนก็จะนำสามสิบห้ามาหารสิบ มันก็จะได้สามแล้วก็เศษห้านะคะก็จะเป็นสามรูปครึ่งนั่นเองนะ อ่าส่วนน้ำตกยี่สิบห้าคนก็จะเป็นยี่สิบห้าหารสิบก็จะเป็นสองรูปครึ่งก็สองเศษห้านะคะ เที่ยวภูเขาสามสิบคนหารสิบก็จะเท่ากับสามรูป เที่ยวป่าสิบคนหารสิบก็จะเท่ากับหนึ่งรูปและทะเลสาบก็จะเท่ากับศูนย์นะคะทะเลสาบก็จะเป็นศูนย์คนอ่ะ เราสามารถเ, เขียนแผนภูมิรูปภาพได้สองแบบเลยนะคะ แต่คุณครูขอเอ่อเฉลยเป็น กำหนดให้ห้าแล้วกันนะกำหนดให้หนึ่งรูป แทนจำนวนเพื่อนที่ชอบเที่ยว ห้าคนนะคะเอาห้าหารดีกว่าง่ายดีเนาะ อ่ามากำหนดให้ตรงนี้นะคะแทนจำนวนเพื่อนห้าคนนะ หัวหัวชื่อแผนภูมิรูปภาพนี้ตรงหัวแผนภูมิน่ะ เราก็จะเขียนว่าอะไรคะเราก็จะเขียนว่าแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่เพื่อนๆชอบมากที่สุดนะ แหล่ง ท่องเที่ยว ธรรมชาติ ที่เพื่อนเพื่อน ชอบ มากที่สุดนะคะ ก็จะมีทะเล ภูเขา เออน้ำตกก่อน ทะเล น้ำตก ภูเขา ป่า แล้วก็ทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบมีศูนย์คนเนี่ย ตัดทิ้งให้หมดเลย ไม่มีเลย ตรงนี้ว่างเปล่าเลยนะคะ ตัดทิ้งให้หมดเลยนะ ทะเลเที่ยวทะเลมีสามสิบห้าคนก็จะเป็นเจ็ดรูปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ตัดทิ้งนะคะ น้ำตกมียี่สิบห้าคนก็จะมีห้ารูปนะ นี่ตัดทิ้ง ภูเขามีสามสิบคนก็จะมีหกรูปนะ และสุดท้ายป่ามีสิบคนก็จะมีสองรูปนะคะ ก็ตัดทิ้งก็จะได้แผนภูมิรูปภาพแบบนี้ออกมานะ ค่ะ ก็เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สามารถเขียนแผนภูมิรูปภาพออกมาได้แบบนี้นะคะ อาจจะไม่ตรงกับที่เฉลยนะ เพราะว่าเออที่คุณครูเฉลยไว้เนี่ย ใน ในตัว paper นะคะ ในตัว ใบเฉลยเนี่ย คุณครูใช้กำหนดให้หนึ่งแทนจำนวนเพื่อนสิบคน แต่ว่าที่ครูอัดคลิปเฉลยนี้ก็คือ หนึ่งแทนจำนวนเพื่อนห้านะคะหนึ่งรูปแทนห้าคนก็จะไม่เหมือนกันนะ นักเรียนก็พิจารณาดูนะคะ เอาละค่ะ ขั้นตอนและวิธีการเขียนแผนภูมิรูปภาพจากข้อมูลที่เป็นเงื่อนไข เราก็จะมีวิธีการ วิเคราะห์เงื่อนไขก่อนให้ได้เป็นตัวเลขออกมา แล้วค่อยกำหนด กำหนดข้อกำหนดเป็นกำหนดให้นะ กำหนดให้เสร็จถึงจะมาเขียนลงในแผนภูมิรูปภาพนะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการเขียนแผนภูมิรูปภาพนะ วิธีสุดท้ายนี้นะคะ ครั้งที่สามนี้จะมีความยากกว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองดังนั้นขอให้นักเรียนไปฝึกนะคะ ฝึกเขียนให้เกิดความชำนาญนะ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ย้อนมาดูคลิปที่ครูอธิบาย หลายๆรอบนะคะ แล้วก็ไปฝึกทำนะ สำหรับ วันนี้ก็ขอฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ยัง ยังไม่ทำใบงานก็ขอให้ ไปทำให้เรียบร้อยนะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สามแล้วทำใบงานในเล่มของเดือนสิงหาคมด้วยนะ เจอกันใหม่นะจ้าเด็กๆ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย